สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอดมินไอเจ้าของช่องไอสตาร์ชาแนลนะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะแอดมินเดินทางมาที่ศาลอากงเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าศาลปู่เจ๊กของเรานั่นเองนะคะท่านผู้ชมเนาะเพื่อที่ว่าวันนี้นะคะแอดมินจะมาติดตามตัวเลขเลขอากงให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็มาไหว้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้นะคะจากที่แอดมินเห็น ชาวบ้านมานะคะ หลักๆก็จะเป็น แม่วาสนานะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ที่ว่าได้ ถูกทุกงวดเลยอ่ะท่านผู้ชมนะกับเลขมะเขือ จุดธูปเสี่ยงทายของอากงนะคะท่านผู้ชมได้ทุกงวดเลยนะคะงวดเมื่อกี้นี้แม่ของแอดมินไม่ได้นะคะ แต่ว่าแม่วาสนานี่ยังคงได้เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามเลขน้าเย็นนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้นะคะมินไม่เห็นน้าเย็นมาเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปสัมภาษณ์แม่วาสนานะคะท่านผู้ชมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามตัวเลขกันเลยนะคะ
คนที่มานั่งได้29นะ ตัวเองเขาถูกอยู่นะ
แม่นบ่
บ้านใดคะ
ว่าเพิ่นเป็นอันนั้นอยู่อำเภอแม่นบ่อยู่อันอยู่ศาล
จ้ะ
เออรู้จักอยู่ดอก
เพิ่นมาสามคน
แม่นบ่
ที่นี่เพิ่นกับปวด
ป้าได้มานำอยู่บ่
ไปเห็นเลขอยู่
ป้าบ่ได้มา
แม่นบ่
เพิ่นมาอยู่พอดีหลานเจ้าของ
คนมันสิโสด
มันกินเหล้า
การแสดงใช่ไหมว่างวดนี้เพิ่นก็อาจจะมาอีกแม่นบ่
ค่ะเพิ่นว่างเพิ่นมา
เพิ่นมานั่งเอามาขอเอาเลย
ขอซื่อๆแป๊บเดียวนะ
ครับ
เจ้าของเพิ่นถูกอยู่ไหนตัว
ก็น่าจะถูกเพราะว่า29กับ19มันก็บ่ได้ไกลกันเนาะ29กับ19นี่ก็บ่ไกลกันครับท่านผู้ชมนี่
เมื่อกี้นะคะ
งวดก่อนเพิ่นว่าเห็นได้29
เดินไปที่ศาลอากงหัวตำหลังคา
สองเทื่อล่ะครับท่านผู้ชม
สองครั้งนะคะท่านผู้ชมไม่แน่นะคะงวดที่แล้วออก19งวดนี้อาจจะมา29ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
มันมา
คุณพ่อเดินเวียนตามสองครั้งแล้วนะคะ
เลขล่างโดยเฉพาะ
ครับมื้อนี้ก็มาถึงว่าจะบ่มาเต็มชุดใหญ่ก็บ่เป็นหยังครับท่านผู้ชม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แม่วาดเพิ่นก็มาผู้ดวงดี บ่แม่นหางวดบ่แม่วาด แม่วาดหางวดหรือยัง
ไม่ว่าได้หางวดแล้ว
โอเคค่ะ
สามตัวสามตัวได้สองงวด
หันหน้าใส่บอก
หาบ่เป็นหยังให้เพิ่นเฮ็ดรวดเดี๋ยวจังสิถาม
กำลังเร่งเลข
เออเพิ่นกำลังคำนวณอยู่ครับท่านผู้ชม
แน่
เราก็ลองมาฟังเบิ่งกับแม่วาดครับเพราะว่าเห็นแม่วาดมากครับมื้อนี้
นี่นะคะท่านผู้ชม
เป็นเลขจากช่อง
นี่ครับ
ที
ข้อที
มื้อนี้ได้ตัวใดล่ะแม่วาด ฝันดีล่ะบ่หรือว่าเห็นบ่เขือล่ะบ่
8 3
352เด้อ
352
352
352ตัวเดียวบ่
เน้น 31
ก็ 57
57นำ
แม่น
352กับ57
แม่น
ท่านผู้ชมงวดก่อนได้อยู่ไสก่อนงวดก่อนนั่น22นั่น
นี่จุดถูกอยู่นี่แต่ใด
โอ้มาที่หลังอีก
แม่น
ก็พิจารณากัน
ก็ยังจำเราเว้าได้เด้22
มีที่มา
บ่
ได้น้ำเรา
แต่ว่านี่
ไม่บอกว่า
ก็422
ตัวเลขให้ดูเฉยๆนะคะท่านผู้ชม
ผมบอกผมบ่จือเนาะ
ชอบก็จัด
ผมบ่ได้จือครับ
ว่าเจ้าบ่เห็น
สโลแกนแม่จินดานะคะท่านผู้ชม
อ๋อไม่เห็น22อยู่
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
จำเอา
ยูทูบเชียงท่าได้อยู่ไสก่อ
นี่อยู่นี่แหละอยู่นำ
นะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของ
จุดธูปเพิ่นก็เห็นเห็น
จุดธูปก็เห็น
แม่นบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำถ่ายไว้อยู่
โอ้ถ่ายไว้อยู่ งวดก่อน
ว่ามันเห็น22
งวดก่อนบ่มีไผดวงดีดอกมีแต่แม่วาดเพิ่นได้4งวดซ้อนอันนี้เพิ่น4งวดซ้อนงวดนี้เป็นงวดที่5
งวดนี้ได้ยัง
3ตัวเราก็ได้2งวดซ้อนได้2งวด
งวดนี้
กับพิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ก็แม่วาดเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมัก หรือว่าฝันบ่แม่วาด หรือเป็นจังได325นี่
ฝัน
325หรือ3อีหยังก็352 352
จังสี่
อ๋อ
แล้วก็จังสี่แล้วก็จังสี่
เออ
อ๋อ
523ดิสัน
ก็เมน352นี่523นี่แหละประมาณนี้แหละ
ครับผม
ประมาณนี้แหละ
352 523จังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
523นะครับ
แต่ว่าแม่วาดเพิ่นซื้อเพิ่นก็จะหมุนตัดเลนทุกโตเนาะ
ต่อจะนิดนึงนะครับในส่วนของเลข2332นะครับมีที่มาอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะเอางวดที่แล้วนะครับได้ข่าวว่าที่เอาตัวนี้เราออกนะครับแต่ว่า
มากตัวนี้บ่
กระแส19บ่ได้นะครับก็เลยไป19นะครับฉะนั้นงวดนี้นะครับ23 32นะครับกลับให้พร้อมนะครับ1331เนาะ
5 3 อย่าเอา
นะครับจะได้กับฝากไว้นะครับ
จะว่า
มันเป็นมีที่มาใส่ก็เลขตัวนี้
ว่าได้ครับแต่ว่า
โอ้แต่ว่ามันมีที่มาแม่นบ่
แม่น
อย่างงวดก่อนนี่มันก็อาจจะมาตัวใดก็
จะจัดถือ
ว่าสิให้มา2332นี่แหละ
แต่ว่าเขาก็ตัดไปเป็นตัวผุ่นเป็น22
ตัดไปเป็น22นะครับกระสู่กระแสของรถเลขรถเพิ่นบ่ได้นะครับงวดนี้ก็ได้มา23
23กับ13
มีที่มามีที่มา
อ๋อ งวดนี้23กับ13ตรงกันกับเลขของแม่เย็นโอ้แม่เย็นว่าโอ้แม่วาดครับผมแม่วาดเนาะของแม่วาดครับผมตรงกับเลขแม่วาดครับผมยังก่อ23ก็1
13
13อ๋อของแม่วาดนี่จะเป็นเท่าไหร่ก็523
523
23 2อันนี้ก็
352
352ครับ352ส่วนแม่วาดเพิ่นแปลให้ครับผมจะเป็น5เป็นอีหยังก็ละ25อีหยังก็ละโอ้ยยังจำผิดนะจำถืออยู่เนาะ
ว่าอัน352
352 352เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงกับซับไปซับมาก็ลงเนาะ352ครับเอาจำได้แล้วบัดนี้ของแม่วาดส่วนตัวแม่วาดเองเพิ่นให้มาล่ะอีกชุดหนึ่งก็คือ75แม่นบ่แม่วาด
จ้ะ57
จะมีแค่นี้บ่มีสองชุดแค่นี้แม่นบ่
แต่ว่าอย่าลืมเด้อตัวนี้55กับ99นี่
โอ้55กับ99เลขเป๋า
เป๋าเบิ้ลล่าง
อ๋อเบิ่นล่างโอ้
5กับ99
แม่นค่ะ
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมเพราะว่าแม่วาดเองก็4งวดซ้อนครับงวดนี้เป็นงวดที่5ถึง3ตัวแม่วาดก็เคยได้มาแล้ว2งวดครับผมไม่ว่าจะเป็น307หรือว่าอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นอีหยังก็เฮือตัวหนึ่งที่แม่วาดได้นะเนอะ307ก็มีหยัง
538
538แต่ว่าอัน603นั่นก็เกือบเนาะ
จ้ะ
ไม่ว่าได้ 503
ได้เงิน
ครับโอ้เพิ่นดวงดีครับท่านผู้ชมดวงดีครับแม่วาดนี่พอดีมื้อนี้พอเที่ยงว่าจะไปติดตามฮอดบ้านอยู่พอดีแม่วาดเดินทางมาพอดีเลยมื้อนี้ก็เลยโอเคครับผม พอดีโอเคเลยมื้อนี้ก็ได้มาสัมภาษณ์แม่วาดก็ยังตัวเลขยังแม่วาดบอกล่ะครับผม มีคนเขาไปบอกบ่หรือว่าจังได
ก็มีคนอยู่ผู้ชายนี่
เป็นผู้ชายบ่
เฒ่า
โอ้เจ้าเฒ่า
แม่น
ห่วยว่าเป็นหลังใหญ่ๆคือเก่าบ่เนาะ
เข้าฝันหรือจังไหน
เข้าฝันนี่ล่ะ
เข้าฝันอยู่เฮือนเนาะ
แม่น
จักมือล่ะแม่วาดที่ไป
อุ้ยสองมือสามมือแล้วล่ะ
โอ้สองสามมือแล้ว
แม่นนี่
แม่นอยู่แล้วฝันแม่น
ฝันแม่น
ฝันแม่นงวดนั้นเห็นบ่เกือบถือ3ตัวยังว่า503เราได้มันออก603คือบางทีล่ะ
แต่เมื่อกี้เพิ่นยกห้าก่อนเลยห้า
อายกไหม
แล้วก็สอง
บ่เป็นหยังก็แล้วแต่เราตีมันก็อยู่ที่ดวงเราเพราะว่ามันดวงเรา
สอง
เพิ่นสิยกให้จังได๋ก็สร้างแต่ว่าแม่วาดตีมาเฮาก็เอาตามแม่วาดเพราะว่าแม่วาดเพิ่นมีดวง
จดแล้วพุ่น
ครับผม
อย่าลืม
ก็คือ
อันนี้ก็บ่ค่อย
352ครับผม
หมานจะซื้อ
352เนาะครับท่านผู้ชมแล้วก็7557แม่วาดว่าคันท่านใดชอบเลขเป๋าเลขเบิ้ลก็เป็น5599แม่นบ่แม่วาด
จ้า
อ๋อครับผมขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆที่ให้ข้อมูลครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ยังคือเก่าแหละครับเพราะเที่ยงจะบอกคำเก่าก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความฝันเป็นความเชื่อแต่ละคนเฮาครับผมท่านใดชื่นชอบก็จะค่อยจัดครับผมคัดกะผ่าน
อันนี้แหละย่างมากับแฟนมันคือสิย่างมาจังซี่ล่ะฝันน่ะนะ
อืม
ย่างรอบข้างๆไปนี่ล่ะไปหอดก็เห็นผู้เฒ่าใหญ่ๆนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นก็ยกมือให้เนาะ
อืม
เพิ่นบอกเลขว่ามันซื้อมา
โอ้เพิ่นยกมือให้เลยบ่
แม่นค่ะ
เพิ่นเอาเว้าไม่เอายกตัวไหนก็ขึ้นก่อน
ห้า
ยกหาขึ้นก่อน
แล้วก็สี่
แล้วก็บอกชัดเจนเนาะ
แม่
523แต่แม่วาดเพิ่นมาแปลให้
523
ส่วนแม่วาดมาแปลให้เป็น352ครับผมก็จะเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของแม่วาดนะเนาะครับผมแม่วาดเพิ่นอาจจะชื่นชอบตัวนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่ครับเป็นตัวเดียวกันอยู่เพียงแต่ว่าขึ้นแม่นบ่
ใช่
แม่นแม่นหาดังงวดนี้หาดังแห้งอีหลีเลขหานี่แม่นเพิ่นว่าให้วิ่งล่างเลยคน FC ผมอยู่เมืองนอกงวดก่อนเพิ่นได้600,000งวดก่อนได้600,000
วิ่งล่างเลยบ่
วิ่งล่างเพิ่นให้วิ่งล่างเลย
วิ่งล่างก็เป็น15เลยเถื่อง
มองหัวจักคือกัน
358ก็ว่าไปที่ละรูดหาไปเลยเนาะ
ถ้าล่างมันก็สองตัวเนาะ
ก็บ่แน่ก็แม่วาดเพิ่นบอก352ก็เป็น5325จังซี่ก็ได้มันก็กลับกันได้5225เฮาก็ซื้อกันไปกันมาเนาะป้าเนาะแม่นบ่ล่ะเนาะเนาะป้ามันก็หมุนเอาครับ ผมหมุนเอาหมุนเอาครับผมเพิ่งบ่ได้3ตัวได้2ตัวก็โอ้เจ้าจังไดอีกเนาะท่านผู้ชม เอาตัวแต่ว่าแม่วาดนี่อย่าลืมเด้อบ่แม่นธรรมดาเด้อเซียนเลขได้เซียนฝันแล้วก็เลข3ตัวเข้าเด้อเอาอีดี
เป๊ะๆเด้นี่
งวดแรกที่เราถือกัน
เนาะ
งวดแรกที่เราถือหูจักบ่ท่าน มีคนไปบอก บ่แม่นคนไปบอกแล้วถามคน ถามคนที่มาไหว้อยู่นี่ล่ะ ถามแล้วเขาเจ้าก็บอกเราว่า 407 แต่ว่าเราได้ยินเป็น 307 ว่าเลขออก 307 งวดนั้น <laughs> เราจะดวงดีซ้ำใดคือเบิ่ง เลข 4 กับเลข 3 คนละอย่างเลย
ไปขี่ก็พ้อเห็ดเลยเนาะ
แม่นอีหลี แม่นอีหลีครับท่านผู้ชม แม่นอีหลีครับผม เพราะว่า
มันผมบอกให้ฟังหลายเรื่องที่คนเอายางไปขายแล้วปวดเหี่ยว
เออ
ปวดเหี่ยว มันไปเหี่ยว มันไปพ้อ 422 อยู่ในต้นยูคาเบิ่งติล่ะ
เอายางไปขายน่ะบ่
แม่น ได้ไปหลายแสน
โอ้ยเนาะ คนดวงดีเนาะ ไปติดตามเพิ่นและบ่งวดนี้
ไปตามได้ 104 เลขธูป
104 โอ้ เพิ่นเบิ่งเลขธูป
แม่น เบิ่งในเลขธูป
แต่ว่าเลข 0 กับเลข 5 นี่มาแฮงท่านผู้ชม เพราะว่าเลข 0 ไปไสก็เห็นอยู่เรื่อย ได้ยินอยู่เรื่อย ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม นี่ล่ะครับ จั่งแม่วาดเพิ่นบอกนี่ล่ะครับผมว่าเพิ่นมาที่ศาลนี่ล่ะ เป็นความฝันเนาะแม่วาดเนาะ
จ้ะ
มาที่ศาลกับพ่อบ้านเพิ่นครับผม แต่เพิ่นก็มาเห็นผู้เฒ่าผู้ชายร่างใหญ่ๆครับผม ยกมือบอก แต่ว่าส่วนตัวแม่วาดเพิ่นก็จะแปลให้ก็คือ 5 โอ้ 352 ครับผม 352 ที่เป็นส่วนตัวของแม่วาดเอง พอเที่ยงก็จะติดตามกับแม่วาดนี่ล่ะ เอานำตัวแม่วาดว่านี่ล่ะ เพราะแม่วาดเราเคยแปลให้ได้ตรงไหม
คนแม่นก็เคย
แม่น แม่น ถึงพลาดก็พลาดนิดเดียว เลขสามตัว ตัวหลักร้อยนั่นพลาดแค่แต้มเดียว คือเบิ่งเอาโลดครับ
เลขแม่วาดเว้ามานี่บ่ บ่เข้าหนึ่งตัวกับสองตัว
แม่น
ในสามตัวนี่นะ
เข้า ผมว่าจังได๋ก็เข้า เข้าสองตัวนี่ คิดจังว่าจังได๋ก็เข้า เลขสองตัวคันหมุนเอานี่
สามนี่สิมาสองนะ
ครับ
ถ้าหมุนเอา
มันสิหมุนเอา มันสิตัดเข้าได้สาม สองตัวอยู่แล้ว
สามมาสอง
โอ้ ผู้นี้เรามาอยู่นั่นนี่ เรามาอยู่
ถ้าเป็นพระเนี่ยก็ว่าสามมา
ผู้ใส่เสื้อกล้าม
เดี๋ยวลาออก บ่เป็นหยัง ครับผม ท่านใดชื่นชอบก็เอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับ เพราะว่าใกล้ๆมือมันจะลืมเนาะ จะทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับผม อย่างแม่วาดที่เพิ่นฝันครับ เพิ่นละเพิ่นแปลให้ก็คือ 352 352 ครับผม แล้วก็เลขสองตัวก็จะเป็น 5775 เราท่านใดที่ชื่นชอบเลขเบิ้ลครับผม เพิ่นก็บอกว่า 5599 ครับ ล่าง 5599 เป็นเลขล่างนะครับ ครับผม ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ดาชาแนลนี้ด้วยครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ ครับผม คลิปนี้พ่อเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะมีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนเด้อครับ งวดของวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2564 ที่จะถึงนี้ครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันทุกๆคนนะครับ ไปละครับ ขอบคุณ ขอบคุณแม่วาดหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่ให้ข้อมูล
ให้ถืกสามตัวเมิดสุคนเด้อค่ะเด้อ
นั่นเห็นบ่ เพิ่นแม่วาดให้พรล่ะครับมื้อนี้ โอ้ บ่ เพิ่นบ่เว้าจังซี่ง่ายๆเด้ มีมื้อนี้ล่ะเพิ่นบอกว่าให้ถืกสามคน แต่เก่าเพิ่นเอาผู้เดียว เอาผู้เดียว งวดนี้ล่ะจะได้เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ
เข้าสามตัวของ
ครับผม โอ้ สาธุ สาธุ สาธุ
เพราะเขาก็มักเลข